เราไม่รู้หรอกว่าเหตุเกิดที่รถมันเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวามากเกินไปเนี่ยเป็นเพราะลมยาง เป็นเพราะถนนนะครับ หรือว่าเป็นเพราะตัวเราเองเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอก แต่วิธีการแก้นะครับเบื้องต้นนะสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถแล้ววิ่งไม่ตรงเลนนะครับ ชิดซ้ายมากเกินไปชิดขวามากเกินไปเนี่ยเป็นเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับ มือใหม่เนี่ย สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการแก้ปัญหาครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ขับรถถนนออกวันแรกแล้วรถกินเลน ชิดซ้ายมากเกินไป ชิดขวามากเกินไป ขับรถไม่อยู่ตรงกลางเลน เรามีวิธีการแก้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูครับ ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันเลยครับไป นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ เวลาขับรถแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมตัวเองขับรถแล้วไม่ค่อยตรงเลนนะครับ อยากให้เพื่อนๆฝึกอย่างนี้ครับเวลาขับรถนะครับ เวลาขับรถเนี่ยให้เราใช้เทคนิคการมองไกลนะครับ ก็คือมองไปด้านหน้าวัตถุจับวัตถุด้านหน้านะครับ มองไปไกลๆนะครับ อย่างรถคันด้านหน้าเห็นไหมครับรถเก๋งคันด้านหน้าสีขาวด้านซ้ายนะครับ ที่เขาโค้งซ้ายไปครับมองประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราขับในเขตชุมชนไม่ได้ขับบนถนนไกลๆมากนะครับ ขับไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะครับ วิ่งประมาณนี้ครับแล้วก็มองคันรถเก๋งคันด้านหน้าประมาณคันด้านหน้าเนี่ยครับ แล้วจับความรู้สึกนะครับ จับความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงกลางเลนไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเบี่ยงชิดฝั่งซ้ายมากเกินไปเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเราชิดฝั่งซ้ายนะครับไอ้เส้นปะเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาใกล้พวงมาลัยนะครับ เราจะรู้ได้ทันทีครับมองด้วยตาเปล่าเราก็รู้แล้วนะครับ ดังนั้น จับความรู้สึกเอาครับ นะครับ จับความรู้สึกเอาเวลาขับรถนะครับเนี่ยด้านหน้าเห็นไหมครับด้านหน้าเขาเบี่ยงหลบ รถใหญ่เนี่ยเขาจะค่อมเขาก็จะเบี่ยงไปชิดฝั่งซ้ายเลยนะครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยจับอาการตัวเองนะครับจับอาการตัวเองบอกความรู้สึกตัวเองนะครับ แล้วทีนี้เมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่าอ๋อฉันชอบ ชิดเลนขวา ฉันชอบชิดเลนซ้าย ชอบ ชิดเส้นปะมากเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนๆรู้แล้วว่าเราจะต้องแก้ยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันนะครับ เวลาเพื่อนๆขับรถนะครับ ขับที่ความเร็ว ช้าๆก่อนจับอาการตัวเองก่อนนะครับ เริ่มจากขับช้าๆก่อนแล้วจับอาการตัวเองว่าตัวเองชอบชิดฝั่งไหนนะครับ วิธีการ เช็คนะครับ เพราะว่าตัวแปรที่ทำให้รถชิดเลนนะครับรถไม่ตรงเลนเนี่ยมีหลายตัวแปรนะ ก็จะมีพวกลมยางบ้าง ความเอียงของถนนบ้างนะครับ แล้วก็การ position ที่เรานั่งเนี่ยเราหันหน้ามองไปทางฝั่งไหนบ้างนะครับ ดังนั้นเวลาเราขับรถเนี่ยเรามองไปฝั่งไหน มือมันก็จะหมุนไปตามฝั่งนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องฝึก สมมุตินะครับ เวลาเราขับรถมาเนี่ยนะครับ เราเบี่ยงเราชอบกินฝั่งซ้ายเนี่ยมีความรู้สึกว่า ชอบชิดฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง จับอาการตัวเองแล้วดูว่าให้เราดึงขวาดึงเวลาดึงพวงมาลัยเนี่ยนะครับดึงนิดเดียวนะครับจะดึงเยอะนะครับจับความรู้สึกดึงนิดเดียวครับ แล้วก็ค่อยให้รถเนี่ยมันเบี่ยงเข้ามาอย่ากระชากนะอย่าดึงกระชากแบบนี้นะ ดึงนิดเดียวครับ ขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยขับไปเรื่อยๆครับ จับอาการ นะครับ โดยใช้การมองระยะไกลและมอง ด้านข้างด้านหน้าบริเวณใกล้ๆเนี่ยหลวมๆนะครับมองไม่ต้องโฟกัสไปโฟกัสด้านหน้าไกลๆนู่นนะครับ โฟกัสด้านหน้าไกลๆปุ๊บตรงแถวใกล้ๆคอนโซลแถวนี้เราจะมองแบบหลวมๆเดี๋ยวเราจะรู้สึกได้เองเลยว่าเฮ้ยเราชิดฝั่งไหนมากเกินไปนะครับเราไม่ต้องไป concentrate ตรงส่วนใกล้ๆนี้นะมองไกลๆเลยครับ มองไกลๆเลยแล้วจับอาการรถครับ แล้วเราไม่ต้องไปแบบ โฟกัสนะว่ารถเบี่ยงที่ซ้ายที่ขวานะครับเดี๋ยวเรามันจะเป็นเองโดยอัตโนมัติเมื่อเรามองไกลเราขับไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องมาสนใจส่วนนี้นะปล่อยทิ้งไว้เลยครับไม่ต้องไปสนใจว่า มันชิดมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามองด้านหน้าและจับความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงกลางเลนนะครับอาจจะมีบ้างบางทีเราเบี่ยงหลบ มอเตอร์ไซค์เบี่ยงหลบรถนะครับ มันก็มีบ้างแต่โดยรวมๆแล้วนะครับเวลาที่เพื่อนๆขับรถเนี่ยนะครับมองไกลเลยครับ มองไกลๆออกไปนะครับ ส่วนด้านหน้าใกล้ๆเนี่ยมองหลวมๆไม่ต้องโฟกัสไปโฟกัสด้านหน้าไกลๆนู่นนะครับแล้วจับความรู้สึกเอาครับ ขับรถเพื่อนๆมือใหม่เนี่ย30-40เนี่ยลองดูครับลอง test ดูก่อน ลอง test ดูก่อนว่า30-40เนี่ย เราคุมรถอยู่ในเลนไหมบางคน30-40นี่โห ชิดซ้ายชิดขวานะครับแต่พอวิ่ง80-90-100นี่ตรงแนวเลยนะครับวิ่งตรงเลนอยู่ตรงกลางเลนเลยก็แล้วแต่คน <laughs> แล้วแต่ความแล้วแต่พฤติกรรมของเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่กล้านะครับเริ่มจาก40 30 40เนี่ยนะครับ พยายาม ดูรถนะครับพยายามดูถนนสิดูรถทำไมล่ะดูถนนครับดูถนนนะมองไปไกลๆก่อนนะครับแล้วจับความรู้สึกว่าให้เราอยู่กลางเลนนะครับ จับความรู้สึกให้เราอยู่กลางเลนแล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว ประสาทสัมผัสนะครับ เดี๋ยวกล้ามเนื้อเรา จะฝึกเราเองนะครับมันจะชินมันจะเป็นเองโดยอัตโนมัตินะครับมันจะเป็นเองเลย เราขับเรื่อยๆของเราเนี่ยแหละครับเราก็ตรงไปเรื่อยๆก่อน มองไกลๆนะครับมองไกลๆเราก็จะรู้สึกว่า สักพักใหญ่ๆเราก็จะเริ่มมีความคุ้นชินว่าเราเริ่มขับรถได้แล้วนะครับ พอเราเริ่มขับคุ้นชินได้นะครับเดี๋ยวมันจะจับทางได้เองนะครับแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ แก้นะครับวิธีการรับมือกับเวลาที่ขับยังไงมันก็ยังเบี่ยงชิดซ้ายชิดขวาอยู่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันครับ นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับ ขับรถช้าๆแล้ววิ่ง 30-40 แล้วจับอาการตัวเองดูนะครับเมื่อรู้แล้วว่า ตัวเองชอบขับรถเบี่ยงนะครับชิด กินเลนซ้ายมากเกินไปกินเลนขวามากเกินไปเนี่ย เราทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ครับนะครับ เราไม่รู้หรอกว่า เหตุเกิดที่รถมันเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวามากเกินไปเนี่ยเป็นเพราะลมยาง เป็นเพราะถนนนะครับ หรือว่าเป็นเพราะตัวเราเองเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอก แต่วิธีการแก้นะครับเบื้องต้นนะสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถแล้ววิ่งไม่ตรงเลนนะครับ ชิดซ้ายมากเกินไปชิดขวามากเกินไปเนี่ย เป็นเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับ มือใหม่เนี่ย กลัวรถด้านข้างฝั่งขวาเนี่ยที่เขาวิ่งมาเนี่ยกลัวจะมาเฉี่ยวมาชนนะครับ หรือบางทีหลบจักรยานหลบมอเตอร์ไซค์หลบจักรยานที่อยู่ตรงกลางเลนเนี่ย จนแบบแถวบ้านเนี่ยมันมีเยอะก็กลัว พอกลัวเสร็จก็หักก็เบี่ยงออกด้านข้างจนเป็นนิสัยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกันครับว่าเราจะแก้ยังไงนะครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับขับรถนะ แล้ว ชอบ ชิดซ้ายชิดขวามากเกินไปวิ่งไม่ตรงเลนนะครับ ให้เราฝืน ขืนพวงมาลัยครับ โดยการสมมติว่ากรณีที่เรานะครับขับรถแล้วชิดซ้ายมากเกินไปนะครับ เราจะใช้มือนะครับ ดึงพวงมาลัยไปทางฝั่งขวาครับ ขืนนะครับ แรกๆอาจจะต้อง ทำให้รู้สึกว่าเรามันจะฝืนๆหน่อย เราต้องทำให้เราจนเรารู้สึกว่าเราชินนะครับ โดยการนะครับใช้มือนะครับดันพวงมาลัยนะ ดันพวงมาลัยฝั่งที่เราจะต้องการจะไปนะครับ สมมติว่าเราชิดฝั่งซ้ายมากเกินไป เราจะดันมือฝั่งขวาครับ เอามือฝั่งขวาเนี่ยดันพวงมาลัยไปด้านหน้าแล้ว ดึงลงนะครับ ดึงลงแต่ไม่ใช่ดึงกระชากนะครับ ดึงลงคือขืนฝืนมันไว้ครับ สมมตินะกรณีที่เราชิดซ้ายมากเกินไปเนี่ยนะครับใช้มือนี้ฝั่งนี้นะ ดันไปด้านหน้าเบาๆแผ่วๆแล้วก็ดึงลงฝืนๆขึ้นขืนมันขึ้นขืนความรู้สึกเราไว้ครับ เดี๋ยวมันจะดึงกลับเข้ามาอยู่ตรงกลางเลนเลยนะครับ ฝืนนิดเดียวครับ ดึงขืนนิดเดียว แล้วก็จับอาการจับความรู้สึกไว้นะ ขืนนิดเดียวจับอาการแล้วก็ ประคองรถนะครับให้อยู่กลางเลน พอรถเข้าไปอยู่กลางเลนปุ๊บลองปล่อยมือนะครับ ปล่อยมือเบาๆ แล้วลอง ให้รถไหลไปตามถนนดูนะครับ วิ่งไปตามถนนดู แล้วจับฟีลลิ่งครับว่ามันยังเข้าไปฝั่งซ้ายอยู่อีกไหมนะครับ ถ้ามันไปฝั่งซ้ายอีก เราก็ดึงใช้มือขวานะครับ ใช้มือฝั่งตรงข้ามที่รถวิ่งไปนะครับ ดึง ขืนฝืนเอาไว้นะครับ เราก็จะใช้ มือฝั่งซ้ายนะ ดันพวงมาลัยไปด้านหน้าเบาๆแล้วดึงลงดึงพวงมาลัยลงนะครับ ขืนฝืน ความรู้สึกเราเบาๆครับ ดึงลงเบาๆแล้วจับอาการรถให้รถมันอยู่กลางเลนครับ จำไว้นะครับ เวลารถเราชอบเบี่ยงไปทางไหน กินเลนไปทางไหน ใช้มือฝั่งตรงข้ามนะครับ ในการดึงนะครับ กดพวงมาลัยไปด้านหน้านะครับ ดันไปด้านหน้านะ ใช้ฝ่ามือนะครับ ฝ่ามือดันไปด้านหน้าครับ แล้วดึงลงนะครับ ดึงลงฝืนความรู้สึกไว้ครับ จับอาการฝืนความรู้สึกไว้เดี๋ยวเราจะเริ่มจับทางได้นะครับ พอ รถกลับมาอยู่ตรงกลางแล้วปล่อยความรู้สึกนะครับปล่อยความรู้สึก ปล่อยมือนะครับไม่ต้องกดไม่ต้องดึงไม่ต้องฝืนลองดูครับว่ารถมันจะอยู่ตรงกลางเลนไหมพออยู่ตรงกลางเลน แล้วมันได้แล้วครับเราก็ปล่อยเลยครับ จับความรู้สึกแล้วเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยครับ ไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับเริ่มจากช้าๆก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเริ่มจากช้าๆก่อน ค่อยๆไปเมื่อเรามีความรู้สึกว่าเริ่มได้แล้ว จับทางได้แล้วนะครับ บางที เราฝืนตัวเองมากเกินไปเราขืนตัวเองมากเกินไปเรากลัวว่าจะไปเบียดด้านข้างมากเกินไป เราก็สั่งตัวเองว่าให้ชิดฝั่งนั้นชิดฝั่งซ้ายมากเกินไปเพราะกลัวฝั่งขวารถมันจะเบียดอะไรอย่างนี้นะมันเป็นความรู้สึกของเราครับดังนั้นเราต้องขืนเราต้องฝืนนะครับ ขืนไว้นะครับมันจะทำให้เรา ดึงรถกลับมาอยู่ตรงกลางเลนได้นะครับ เมื่อเราขับจนคล่องแล้วนะครับมีความขับมีชั่วโมงบินเยอะแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ จับฟีลลิ่งได้นะครับคราวนี้มันก็จะอยู่กลางเลนแล้วแต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ยังขับรถแล้วมันไม่อยู่กลางเลนลองใช้เทคนิคนี้ดูครับก็คือ ชิดฝั่งไหนใช้มือฝั่งนั้นดันพวงมาลัยไปด้านหน้าแล้วดึงลงครับ ดึงลงนะครับมันจะช่วยแล้วก็ดึงลงแล้วก็ฝืนนะขืน ฝืนแล้วก็ แช่ไว้ครับจับความรู้สึกแช่ไว้ยาวๆเลยให้รถอยู่ตรงกลางยาวๆเมื่อรถอยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ รถอยู่ตรงกลางเลนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จำความรู้สึกไว้ค้างพวงมาลัยไว้นะครับแล้ว ลองคลาย แรงกดลงเบาๆแล้วก็ขับไปเรื่อยๆแล้วจับฟีลลิ่งมองไกลๆให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวทำสักประมาณสัก 4-5 รอบผมว่าเพื่อนๆก็จะทำได้แล้วล่ะรถก็จะอยู่กลางเลนแล้วล่ะไม่กินเลนไม่เบียดซ้ายเบียดขวาลองใช้เทคนิคนี้ดูครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ พี่ตั้มผมได้แนวทางแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับเทคนิคนะครับในการคุมรถนะครับให้เรานะครับดึงรถกลับไปอยู่ตรงกลางเลนได้นะครับโดยที่นะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับเป็นเทคนิคที่ผมใช้สอนนักเรียนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่แล้วขับรถไม่ค่อยตรงเลน เบียดฝั่งซ้ายบ้างเบียดฝั่งขวาบ้างนะครับ พอขับไปปุ๊บคุณพ่อก็บอกเฮ้ยกี่เลนแล้วคุณแฟนบอกเอ้ยขับรถให้ตรงๆเลนหน่อยนะครับก็จะประมาณแล้วนะครับเทคนิคนี้ลองนำไปใช้ดูครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับอยากเข้ามาพูดคุยใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆใหม่ใครที่ยังสับสนไม่รู้จะปรึกษาใครจอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้กดปุ๊บก็จะขึ้นมาหน้าปกแบบนี้ครับก็สามารถกดจอยหรือกดเข้าร่วมเข้ามาได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเรียนขับรถกับพี่ตั้มนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ID Line อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนี้ลองกดเข้ามาดูครับ แล้วทักไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มาใหม่นะครับ ดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเจอช่องพี่ตั้มช่องนี้เป็นช่องแรกนะครับ ฝากเพื่อนๆนิดเดียวครับฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆครับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ไปแล้วครับผมเจอกันครับ